บิดขี้เกียจหลายท่านะวันเนี้ย แหม หมอนขาดหมดแล้วใครทำ ใครทำ ผ้าก็เป็นรูหมดแล้วเนี่ยใครทำ มา อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์อาจารย์หญิงจังเลย ไหนๆก็ไหนๆละมามีช้อนฟับเลยไหม ฮะแล้วก็เกาพุงไหม ฮะเอาหรือเปล่าชอบไหมวันนี้ชอบเกาพุงเปล่า ไม่ต้องพลิกเองมามีพลิกให้เนี่ย มามีพลิกพุงให้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยนะ